สวัสดีครับฟลุกนะครับ ตรงหน้านะครับก็คือเห็นก็น่าจะรู้นะครับเป็นนะครับกุญแจหัวใจนะครับ ก็เป็นอะไรไม่ได้นะครับนอกจาก cledepeau นะครับ อันนี้ก็คือ synactif soap นะครับ ก็คือ สบู่นั่นเองนะครับ แต่มันก็ต้องไม่ธรรมดาแน่นอนว่าเป็นสบู่ cledepeau นะครับ สิ่งที่ต้องพูดก่อนนะครับ ก็คือสนนราคาของมันนะครับ 3,900 บาทนะครับ ขนาด 100 กรัมนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมได้มาเป็น ขนาดทดลองไม่แน่ใจว่ามันกี่กรัมนะครับ อันเล็กๆนะครับ นิดเดียวเองอันแบบ แค่อันเท่านี้นะครับ ใช้ได้ 2 อาทิตย์นะครับ เช้าเย็นนะครับ แกะออกมาขออนุญาตแกะออกมาแล้วกันนะครับ ก็จะมีมาพร้อมกับ เป็นจานนะครับ จานนี้เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มี ตัวรองสบู่นะครับ อันนี้ลักษณะคล้ายโฟมนะครับ แล้วก็สังเกตที่เนื้อสบู่นะครับ มันแบบว่ามาลำมาเลืองมากนะครับ สัมผัสเวลาใช้นะครับ นุ่มมากนะครับ เขาบอกว่านุ่มเหมือนกับแคชเมียร์นะครับ ก็ว่ากันไปนะ แต่ก็คือว่าที่มันเด่นนะครับ คือมันแทนcleansing ได้ คือหมายถึงว่า เราไม่จำเป็นต้องล้างเครื่องสำอางด้วย cleansing ก่อน เราค่อยมาใช้โฟมหรือสบู่นะครับ ก็คือสามารถใช้ ตัว synactif ได้เลยนะครับ ตัวเดียว แต่ยังไงผมก็แนะนำว่าแบบพวกแต่งตา พวกอายไลเนอร์ มาสคาร่าเนี่ย อาจจะต้องใช้ remover ก่อนนะครับ มันก็มาพร้อมกับคู่มือนะครับ แล้วก็ เขาเรียกไงล่ะ คุณสมบัติอันอลังการของมันนะครับ ยังไงก็ถ้าใครเป็นเจ้าของคง อ่านแล้วก็หาซื้อได้นะครับ จะบอกว่า ใช้แล้วมันจะแบบ มันไม่ได้ว่ามันเพราะแพงนะครับ แต่คือว่า เราสัมผัสได้จากเนื้อมันที่นุ่มนะครับ และกลิ่น แล้วก็ ความรู้สึกหลังใช้เนี่ยก็คือว่า มันไม่ได้แห้งตึงนะครับ คือพี่นุ่มแล้วพี่หน้าก็คือแบบกระจ่างใสขึ้น หลังจากใช้นะครับ ยังไง ลองดูกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ